สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้ฝนตกน่ากลัวนะคะ มีเสียงฟ้าร้องด้วย เพราะนั้นครูยังไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพยายามออกไปให้ได้ นักเรียนเตรียมสมุดลงวันที่แล้วนะคะ ในไลน์ที่ครูส่งไปเมื่อกี้ เพราะนั้นเราก็มาเขียนกันเลยนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ไปก่อนนะคะ คำที่มีความหมายตรงกันข้าม ครูจะให้ไป 10 คำนะคะ 10 คำ สมุดนักเรียนมีเส้นหน้าแล้วนะคะ หน้าเส้นนักเรียนก็เขียนข้อ 1 ถึงข้อ 5 แล้วนักเรียนก็พับขอบกระดาษมาหาเส้นหน้านะคะ เราก็จะได้กระดาษแบ่งครึ่งออกเป็นสองส่วน ตรงรอยพับของกระดาษ นักเรียนก็เขียนข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ข้อ 11 ข้อ 12 นะคะ เราจะได้ 12 คำ จะได้หกคู่ เดี๋ยวครูส่งให้ดูในไลน์นะคะ เดี๋ยวครูถ่ายรูปให้ดูค่ะ